สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาเช็คพลังงานชาวราศีพฤษภเรามาดูกันซิว่าในช่วง 5 วันนี้ จะเกิดข่าวดีครั้งใหญ่อะไรเข้ามาหาชาวราศีพฤษภค่ะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะ ข่าวดีครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ในช่วง 5 วันนี้นะคะ ในช่วงที่ทุกคนเข้ามารับชมใบแรกเลย The Moon เกิดขึ้น ใครบางคนคิดถึงคุณอยู่นะ หรือว่าคุณกำลังคิดถึงใคร มันมีเรื่องราวของการส่องการมองหาการรอคอย หรือว่าความอึดอัดไม่สบายใจบางอย่างเกิดขึ้น มีใครคิดถึงคุณมากๆเลยอะค่ะ ราศีพฤษภข่าวดีครั้งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาคุณ The Hierophant สวยงามมากๆเลย คุณอาจจะไม่เชื่อว่า intuition ของคุณนะคะกำลังดึงดูดให้คุณไปยังสถานที่บางสถานที่ หรือว่าคุณกำลังได้รับพลังจาก The Moon แล้วก็ Divine Masculine ในการที่คุณจะได้ตัดสินใจ การได้รับ ตำแหน่งหน้าที่การงาน การเติบโตประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้ออกเดินทางไปสู่ดินแดนที่คุณ เคยอยู่ หรือว่า อะไรเก่าๆบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณไปในที่ที่นั้น อาจจะเป็นการเดินทางไกล การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือว่าบางสิ่งที่ดึงดูดให้คุณไปค่ะ เชื่อใน intuition ของคุณ เช่นตอนนี้คุณอยากตัดสินใจอะไรบางอย่างกับตัวเองเหลือเกิน ตัดสินใจแล้วแบบมันรู้สึกมันลังเลมันอึดอัดเหลือเกิน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันสบายใจ เฮ้ยมันโล่งจังเลย ลองทำลองตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้ๆไปเช้าเย็นกลับ หรืออาจจะเป็นการ สายมูสการะไหว้พระ หรือจะเป็นการปฏิบัติทำสมาธิหรืออะไรบางสิ่ง หรือว่าการออกไปสู่ธรรมชาตินะสู่ธรรมชาติ สู่ทะเล สู่น้ำภูเขาต้นไม้แบบนั้นนะคะ เหมือน energy บางอย่างผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่คุณจะต้องออกไปจากสิ่งเดิมๆที่มันทำให้คุณอึดอัดหรือว่าไม่สบายใจ และถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจในช่วงนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะต้องออกไปหาเคลียร์อะไรเก่าๆออกไป release your ex release อะไรเก่าๆ เพิ่มเติมธรรมชาติเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณอาจจะได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ไปยังสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคยอะไรเก่าๆแบบนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภข่าวดีครั้งใหญ่มากๆเลย คุณกำลังได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตค่ะ วิถีชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยน แล้วก็ไม่ว่าคุณกำลังที่จะรู้สึกอะไรอยู่ในตอนนี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในหลักการและก็ความเป็นจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ใช้ intuition ของคุณที่จะตัดสินใจแล้วมองหลักการเหตุผลที่กำลังจะเริ่ม ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นแสงสว่างในชีวิตที่คุณเดินไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ นั่นก็คือให้คุณจงลงมือทำนะคะ ชาวราศีพฤษภข่าวดีครั้งใหญ่ในช่วง 5 วันนี้ Two of Cups ค่ะ ว้าว ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรักเลย แต่ความรักมาแล้ว คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณอย่างที่พูดไปใบแรกแล้วความรู้สึกเหมือนกับว่า มีใครคิดถึงคุณมาก มีใครส่องถึงคุณ มีใครถามหาคุณ มีใครกำลังเดินทางมาพบเจอกับคุณ มีความรู้สึกของ Soul Contract หรือว่า Soul Connection ของ Divine Feminine แล้วก็ Divine Masculine ที่กำลังเข้ามาหาชีวิตคุณกำลังเข้ามาชีวิตคุณเลยแหละกำลังที่จะได้เจอกันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว กำลังที่จะได้พบเจอพบรักความผูกพัน กำลังที่จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ เนื้อคู่ที่คุณอธิษฐาน เนื้อคู่ที่คุณขอไว้ และถ้าเกิดว่าช่วงที่คุณเข้ามาเจอคุณยังไม่ได้เจอใคร แสดงว่า จิตวิญญาณของคุณ intuition ของคุณกำลังดึงดูดเชื่อมโยงกับคนรักคู่รักคู่แท้ คู่บุญบารมีด้วยค่ะ ที่ขอไว้ที่อธิษฐานไว้ และใครบางคนจะกลับมาหาคุณในช่วงจังหวะเวลา timing ของ DY ที่กำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน มีใครฝันถึงคุณ มีใครรู้สึกถึงคุณของการรอคอย การรอคอยที่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร แต่คนคนนี้ดั่งดวงจิตวิญญาณที่จำแล้วก็รู้สึกถึงกันและกันได้ และถ้าคุณเจอเขาแล้ว คุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือความคิดถึงแห่งความรักของรัก ไร้เงื่อนไขที่กำลังจะเกิดขึ้น คนโสด คุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณคู่แท้ คนไม่โสด คุณจะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ จะได้แต่งงาน จะได้วางแผนอนาคตร่วมกันกับคนคนนั้น เขาส่งความรักความคิดถึงความผูกพันมาให้นะคะ ชาวราศีพฤษภข่าวดีครั้งใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย Page of Swords คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจค่ะ ว่าคุณจะทำสิ่งนั้นไหม ไม่ว่าสิ่งนั้นที่คุณได้รับข้อความหรือว่าได้รับการติดต่อพูดคุยเจรจากับใคร คุณมีเกณฑ์ที่ได้ตัดสินใจ อะไรบางอย่างที่มันคลุมเครือมันกำลังจะชัดเจน และเป็นข่าวดีมากๆข่าวใหญ่มากๆเลย คุณอาจจะได้รับการติดต่อข้อความกับใครบางคนที่รอคอย อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นอะไรก็ได้ หรือว่าการได้ตัดสินใจรับตำแหน่งหน้าที่ หรือการได้สัญญาณจากทรายบางอย่างของความรักนะคะ ใครต้องการติดต่อคุณ 11 11 The High Priestess เชื่อใน intuition ของคุณ การหยั่งรู้ความรู้สึกในการตัดสินใจบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรก็ตามแต่ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ มันซ้ายมันขวา มันขาวมันดำเหลือเกิน ออกมาจากสิ่งนั้นได้แล้วนะคะ คุณต้องออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริง ออกมาจากสิ่งนั้น ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณกำลังที่จะได้เปลี่ยนแปลง ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การได้ขยับฐานะตัวเองนะคะ ก้าวเข้าสู่ฐานะใหม่ที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย The Tower ข่าวดีครั้งใหญ่ที่กำลังเข้ามาหาคุณค่ะ ราศีพฤษภ ว้าว The Tower Ace of Cups มันจะมีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้น การหยั่งรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณ สัญชาตญาณของคุณกำลังบ่งบอกแห่งการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เช่นอะไรบางสิ่งบางอย่างมันกำลังที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เช่นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่บางอย่าง หรือว่าการได้รับรู้ความจริงบางอย่างอะไรบางอย่างกำลังจะปรากฏนะคะ สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เรียกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยค่ะ จะได้รับคำตอบ จะได้รับสิ่งที่มุ่งหวัง เช่น อยู่ๆก็ได้เจอเนื้อคู่อย่างกระทันหัน อยู่ๆก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่อยากได้ยินเลย แต่อยู่ๆก็มีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีเข้ามาหาคุณ และไม่ว่าคุณกำลังจะเดินทางหรือว่าคุณกำลังจะตัดสินใจอะไร ขอให้คุณวางแผนสำรองไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางฟ้าฝนอากาศอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่าย ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ ถ้าคุณกำลังคุยออนไลน์กับใครอยู่ บางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยเกิดขึ้น Ace of Cups ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณมาก คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าคุณกำลังได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานขอให้คุณปรับ คุณจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะ แล้วก็วิชาความรู้ความสามารถของคุณจะทำให้คุณได้มีชีวิตใหม่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เนื้อคู่ของคุณกำลังมาค่ะ Knight of Wands จงเชื่อในความสามารถของคุณ Three of Wands แล้วก็ The Hangman เชื่อในความสามารถของคุณค่ะ เชื่อในสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณกำลังผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จกำลังผลักดันให้คุณได้เรียนรู้กับประสบการณ์ในชีวิตบางอย่างที่ทำให้คุณเติบโตและไปได้ไกลมากๆ อย่าหมดความหวัง อย่าหมดความเชื่อความศรัทธา เพราะว่าคุณกำลังได้ก้าวเข้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณรอคอย เช่นการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง การเดินทางไกล หรือว่าการได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต การขยับขยายนะคะ สิ่งที่รอคอยและมุ่งหวัง The Hangman การตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในพลังงาน เพราะว่าขึ้นเป็น Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine นั่นหมายถึงความรักจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ในมุมมองของรักที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วก็คุณและเขาสื่อสารและสัมผัสถึงกันได้ของคำว่า heart to heart conversation จริงๆ มันจะมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่อยู่บุคคล หรือว่ากัลยาณมิตร หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดนะคะ เกิดขึ้นขอให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพื่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมาไกลแล้วในวันนี้นะคะ เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงข่าวดีครั้งใหญ่มากๆเลย ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็การงาน วิถีชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อใน intuition ของคุณค่ะ ขอคำตอบ abundance สวยงามมากๆเลยนะคะ และทำไมผู้อ่านไพ่ถึงเน้นย้ำว่าเชื่อในสัญชาติของตัวคุณเองรู้ไหมคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือ listen to your intuition ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ทำในสิ่งที่คุณมีความสุข ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่า DY สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุ้มครองคุณให้คุณก้าวเข้าสู่ความ abundance ในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยมีเงินทองใช้มีชีวิตใหม่เป้าหมายใหม่ที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย เชื่อว่าความสำเร็จกำลังอยู่ที่คุณ ฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเองด้วยในความรัก และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ